ให้โยเซฟ ปิดเทปซะด้วย หวัดดีโยเซฟ นี่จากโปเกมอน ล้อเล่น อันนี้คือพี่แกเอง พอดีเพิ่งลง MV ใหม่ ฝาก reaction หน่อย ไม่งั้นการ์ดโปเกมอนแกจะถูกเผา สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมโยเซฟเอง และวันนี้ผมจะมา reaction เพลงของพี่ผมเอง ซึ่งห่างกันแค่ไม่กี่เดือน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ปรับแสงให้มันตรงกับธีมก่อน คริสต์มาส และวันนี้เราก็มีเพลงนะครับที่รอมาตั้ง1ปีเพื่อได้ MV นะครับเราเล่นครับอย่าทำลายการ์ดผมเลยนะฮะเดี๋ยวเราเล่นนะนี่คือ reaction ของผมนะครับ ก็เรามาลองดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากไปดูนะครับ ไปสนับสนุนได้อยู่ ใต้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไปดูกันได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราไป reaction กันเลย เปิดมาสวยงาม นี่ต้นคริสต์มาส สวยงามมาก นี่ ใส่ดาวแล้วฮะใส่ดาว เพลงก็ยังเพราะเช่นเดิมนะครับวันนี้
Won't bother you right. Tall guy with unique style,
เป็นแบบแนว เก่าๆฮะคริสต์มาส สวยๆเลย
You don't know that you are my candlelight. I saw you from 100
นี่คุกกี้มีแบ่งไหมฮะ
You were in the crowd, caught my eye in a second. Baby, you were meant for me. Oh, Santa, I've been a good girl. So one
อันนี้ กินข้าวด้วยกันนะฮะ นี่จับมือนะฮะ ผักอ๋อไม่ใช่ พี่ก็ยังคงสวยเหมือนเดิมครับพี่ของผมเอง <laughs> นี่ ช่วยล้างจานนะฮะ ใช้ได้อะใช้ได้ <laughs> จะตบแล้ว <laughs> จะตบแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็ที่รู้จักหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆหมดเลย
Been daydreaming that you hold me in your arms, but it was only my delusions.
เพื่อนผมเอง
At least he
นี่
and me, but why he left me on red. Maybe he's just busy.
ใช้ได้ใช้ได้
Oh baby, you're my only wish.
อู้
My soul.
ท่อนนี้เหมือน ไม่ได้ยินหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกไม่คุ้นเลย
Oh Santa,
เอ้ยอะ
good
สวยใช้ได้ <laughs> น่ารักเลย
girl,
นี่มีปงมีป้อน <laughs> กัดหัวเรียบร้อยฮะ <laughs> หัวขาด
I wanna die. He's mine, I will never cry. Oh Santa, I've been a good girl.
เพลงก็ยังคงเพราะเหมือนเดิมนะฮะ
Another year
ตรงกับธีมคริสต์มาสมากเพลงแบบทำนองนี้
brings out a smile every
เฮ้ <laughs> อันนั้นหัวชนด้วย เป็น happy style ของนางนะฮะ สไตล์นี้เลย นี่ Absolute Cinema สวยงามมากครับ แบบตบมือเลย ชอบชอบชอบ เป็น MV ที่สนุกเลยนะฮะ แล้วก็แบบ ให้ความรู้สึกคริสต์มาสจริงๆเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมได้เห็นอะไรอะ storyboard นะฮะ ก่อนที่จะย้ายโรงเรียนมาครับ ก็เห็น storyboard ว่านางก็อยากได้แบบแนวความฝันที่แบบเราเจอใครบางคนแล้วเราก็ ตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แบบจบได้ดี ซึ่งนางก็ทำออกมาได้โอเคแล้วผมก็ส่วนตัวผมก็ชอบมากนะครับ เป็นคลิปที่แบบสนุกตรงธีมจริงๆนะแล้วก็ ตัวเพลงก็ยังโอ้โหไพเราะเหมือนเดิมเหมือน เมื่อปีที่แล้วที่ได้ยิน <laughs> แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับสนุกนะครับ ก็ใครอยากไปดูนะครับ เต็ม MV เลยนะฮะ แล้วก็ไปฟังเพลงนะฮะ จะแปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปดูก็ไปสนับสนุนพี่ของผมนะครับ หรือเพื่อนสนิทผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยอดวิวก็โอ้โห เยอะเยอะเยอะอยู่นะ เยอะเยอะเยอะเลย เยอะกว่าผมอะ <laughs> ก็ใช่ครับก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ omyim's planet นะครับก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นี้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง To Yo Channel นะครับ อาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สัญญานะครับว่าจะลงคลิปบ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะมีน่าจะมีประมาณ 3 คลิปครับที่จะลงก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็5ให้เต็ม 5 นะครับ 5 ดาวเอาไปเลย 10 ดาวนะให้เป็นคนเกินอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมแล้วก็ <coughs> omyim planet นะครับ ก็หวังว่าการ์ดโปเกมอนผมจะไม่โดนเผานะครับ เจอกัน บ๊ายบาย Merry Christmas ครับและสวัสดีปีใหม่ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ reaction คลิปไปแล้วนะฮะอุ้ย MV ดีมากเลย เพราะฉะนั้นทำในจดหมายแล้วนะ เรียบร้อย
ได้จดหมาย
อ่า ใช่จดหมาย
เราส่งไว้ตั้งแต่2 วันที่แล้วน้อง
โปเกมอน